ใครเป็นตกขาวเนี่ยไม่ต้องเขินนะ เวลามาร้านยาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกันว่ายาเหน็บเนี่ยนะฮะสำหรับคนที่ใช้ในการเหน็บที่เป็นเหน็บทวารและเหน็บช่องคลอดนะฮะสองอันเนี้ยวิธีการในการเหน็บนั้นจะแตกต่างกันนะเดี๋ยววันนี้พาดูทั้งสองขั้นตอนเลยคลิปแรกก่อนสำหรับคนที่เป็นตกขาวเนี่ยเราจะมีรูปแบบในการเหน็บที่เป็นแบบถ้าแบบ500มิลลิกรัมเนี่ยเหน็บครั้งเดียวแบบ100มิลลิกรัมจะต้องเหน็บกันต่อเนื่อง5วัน7วันยาเหน็บนะดูดีๆแล้วต้องระมัดระวังเนาะนะขั้นตอนแรกก็คือเดี๋ยวเราตัดมันออกมาก่อนเอาออกจากซองก่อนนะฮะล้างมือให้สะอาดนะเวลาเหน็บเนี่ยให้เหน็บก่อนนอนโคลไตรมาโซลในขนาด500มิลลิกรัมนะแล้วก็ เหน็บแบบครั้งเดียวเลยวิธีการนะเดี๋ยวลองเทียบนะเทียบอันนี้คือเป็นเรือนร่างของเราเนาะเรือนร่างของเราเวลาเราเหน็บเนี่ยให้นอนราบไปกับพื้นชันเข่าขึ้นนะฮะแล้วก็แยกนะฮะแยกขาออกนะแยกขาออกจากนั้นเนี่ยให้ใช้มืออีกด้านหนึ่งเนี่ยถือเม็ดยาแล้วก็สอดยาเข้าไปในช่องคลอดเนี่ยดันเข้าไปให้ลึกที่สุดนะฮะให้ตัวยาเนี่ยลึกเข้าไปให้เข้าไปภายในให้ลึกที่สุดหลังจากนั้นนะฮะก็นอนลงอย่างปกติได้ประมาณอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะอย่าเพิ่งลุกไปไหนระหว่างนี้ถ้ามียามันละลายมันจะเปื้อนมันจะเยิ้มหน่อยไม่เป็นไรใช้ทิชชู่ซับทำความสะอาดนะฮะแล้วก็นอนได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการในการเหน็บช่องคลอดนะฮะบางยี่ห้อเขาก็จะไอตัวเหน็บช่องคลอดตัวนี้เนี่ยมันจะมีไม้เนาะไม้สำหรับในการสอดยาด้วยเป็นตัวช่วยนะฮะถ้าไม่อยากใช้มือจับมันเป็นขี้ผึ้งต้องแช่ตู้เย็นแช่ตู้เย็นให้มันฟอร์มตัวเป็นก้อนก่อนนะฮะถึงจะเอามาใช้ยาได้ทีนี้เนี่ยเวลาเอามาใช้ยาเนอะเดี๋ยวลองดูนิดนึงพอยามันเป็นขี้ผึ้งเนี่ยมันจะมันๆนิดนึงนะ ถ้ามันสมมุติว่ามันละลายเนาะวิธีการแก้ไขคือไปแช่ตู้เย็นก่อนให้มันแข็งตัวฟอร์มตัวเป็นก้อนแบบนี้ก่อนค่อยเอาออกมาใช้นะฮะทีนี้ลองสังเกตนะดูใกล้ๆเห็นไหมมันจะมีปลายด้านหนึ่งที่มันเป็นลูกกระสุนนะฮะนะเพราะฉะนั้นตรงลูกกระสุนเนี่ยวิธีการใช้ก็คือให้ใช้ปลายแหลมตรงนี้แหละดันเข้าไปในรูทวารดันเข้าไปในรูทวารวิธีการนอนราบนะฮะนอนราบเลยตะแคงตัวขึ้นนะฮะตะแคงตัวชันเข่าขาบนขึ้นเล็กน้อยนะชันเข่าขาบนขึ้นเล็กน้อยขาล่างเหยียดตรึงนะฮะขาล่างเหยียดตึงจากนั้นนะฮะให้ใช้ด้านแหลมเนี่ยดันเข้าไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นะฮะให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้ กลับมาอยู่ท่าเดิมนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็นอนนะฮะก็คือมันจะไหลมันจะเยิ้มก็ใช้ทิชชู่เช็ดในการช่วยทำความสะอาดได้นะฮะก็จะเหมือนคล้ายๆกับวิธีการของการสอดช่องคลอดนะฮะแต่ว่าก็จะต้องบอกว่ามันก็จะ กึ่งๆซึ่งกันและกันนะฮะหมายความว่าอันนึงเป็นช่องคลอดเนาะอันนึงเป็นรูทวารมันวิธีการก็คล้ายกันแต่ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะหรือรับยาจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยยังไม่ทันวิธีการในการใช้ก็มาเปิดคลิปดูแล้วก็หรือถ้าแบบอยากแชร์ให้เพื่อนแบ่งปันเพื่อนก็ฝากแชร์ด้วยนะครับโอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ